นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลกินเจประจำปี 2566 วัดหนองหอยพระอารามหลวง วันที่ 11 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกาที่วัดหนองหอยพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกินเจ ประจำปี 2566 เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสปฏิบัติธรรมถือศีล ไหว้พระทำบุญทำทานและรับประทานอาหารเจ โดยมีพระราชวัลภาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดหนองหอยพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายมานิต นพอมรบดี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายดุสิต จิรภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นางสาวลักษิกา เนตรสว่าง นายปิยลาภ แจ่มจันทร์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ การรักษาศีลในช่วงเทศกาลกินเจหรือประเพณีถือศีลกินผัก นอกจากเชื่อว่าเพื่อเป็นการถวายพุทธบูชา ยังเป็นกุศโลบายที่ช่วยให้ผู้ถือศีลงดบริโภคเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆเป็นเวลา 9 วัน ได้ฟื้นฟูสุขภาพและขับสารพิษออกจากร่างกาย อีกทั้งการกินผักจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายเป็นปกติ ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วย วัดหนองหอยพระอารามหลวงได้จัดงานเทศกาลถือศีลกินเจขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยได้จัดตั้งโรงทานเพื่อปรุงอาหารเจให้แก่พุทธศาสนิกชน ที่มาไหว้พระขอพร ได้รับประทานอาหารโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเราขอขอบพระคุณ